BTS Channel สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็มีซีรีส์ใหม่แนวแฟนตาซีโรแมนติกดราม่านะคะ มาแนะนำให้คุณผู้ชมและท่านสมาชิกได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ มีชื่อว่าตำนานรักสองสวรรค์นะคะนำแสดงโดยซุยข่ายค่ะรับบทสัจเทพไปเจียนะคะ ประกบคู่โจตงอี่นะคะ รับบทเทพประมุขน้อยสร้างกู่ค่ะซีรีส์เรื่องนี้นะคะเป็นแนวเทพเซียนค่ะ พระเอกตามหานางเอกหลายภพชาตินะคะ แอดขอบอกเลยว่าตัวละครสวยหล่อไม่เฉพาะนักแสดงหลัก พระรองนักแสดงประกอบหน้าใหม่ก็สวยหล่อไม่แพ้กันเลยนะจ๊ะ แอดลงภาพประกอบไว้ในคลิปให้ดูกันเพลินแล้วนะคะ ซีรีส์ตำนานรักสองสวรรค์นะคะ บอกเล่าเรื่องราวความรักของเทพเซียนระหว่างสัจเทพไปเจีย และเทพประมุขน้อยสร้างกู่ที่ต้องแบกภาระดูแลสามพิภพ ซึ่งมีพิภพเทพนะคะภพเซียนและก็ภพปีศาจนะคะ แทนเทพบรรพกาลที่หมดวาระไป แต่เพราะเพิ่งสานต่อตำแหน่งประมุขได้ไม่นานค่ะ สร้างกู่ที่ประสบการณ์น้อยก็ต้องอาศัยสัจเทพเทพไปเจียซึ่งเป็นเทพอาวุโสนะคะ ดูแลสั่งสอนค่ะ แต่เพราะอดีตนะคะ เหล่าเทพและเหล่ามารนั้นเปิดศึกสงครามสู้รบกันนะคะ เสวียนอีประมุขจอมมารพ่ายแพ้ เผ่ามารถูกกักขังไว้ในดินแดนจิวโยนะคะ เป็นเวลานานถึง เจ็ดหมื่น ปีค่ะ ไม่นานนะคะ เขตอาคมกักขังเผ่ามารก็เริ่มเปราะบางค่ะ จอมมารเสวียนอีจึงส่งสารถึงประมุขน้อยสร้างกู่ ส่งสัญญาณเป็นนัยะเดือดร้อนถึงสัจเทพสามเทพอาวุโสจึงต้องรีบปรึกษาหารือกัน มีคนเดียวเท่านั้นที่จะหยุดยั้งหายนะครั้งนี้ได้ นั่นก็คือประมุขน้อยสร้างกู่ที่ยังเป็นไก่อ่อนมีพลังตบะอันน้อยนิดนะคะ โจทย์ยากจึงตกไปอยู่กับเทพไปเจียค่ะ ที่ต้องเทรนนิ่งนางสุดกำลังภายในระยะเวลาอันสั้นนั่นคือสามเดือน ไก่อ่อนจะกลายเป็นนางพญาได้หรือไม่ เขาและเธอจะปกป้องสามพิภพจากเผ่ามารได้อย่างไร ความรักของพวกเขาทั้งคู่จะดำเนินไปแบบไหน จะลงเอยอย่างไรก็ต้องไปติดตามกันต่อในซีรีส์ตำนานรักสองสวรรค์จ้า ตำนานรักสองสวรรค์ออกอากาศเมื่อ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมได้ทาง วี ที วี ออกอากาศทุกวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์นะคะ เวลา สิบเก้านาฬิกาค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ BTS Channel กันด้วยนะคะ และหากอยากสนับสนุนช่องก็เพียงแค่ดูคลิปคลิกดูโฆษณาจนจบจะขอบพระคุณมากค่ะ และถ้าหากไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แอดต้องลาไปแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยจ้า ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ